สำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะครับในเดือนพฤศจิกายนนี้ถือว่าเป็นเดือนที่ตัวคุณเองเนี่ย จริงๆเนี่ยการเดินทางไกลการไปทำอะไรในที่ไกลๆอาจจะเป็นเรื่องดีนะครับแต่ว่าในมุมที่อาจจะต้องระวังเรื่องที่คุณอาจจะต้องระวังทั้งเดือนเลยก็คือเรื่องของการทำอะไรที่มันดูมีความบุ่มบามมุทะลุวู่วามนะครับมันอาจจะก่อให้เกิดผลเสียกับตัวคุณได้โดยเฉพาะช่วง สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด เนี่ยมันอาจจะถูกกระตุ้นให้ตัวคุณเองเนี่ยอยู่ในอารมณ์ทำอะไรก็จะเน้นเอาสะใจพร้อมบวกพร้อมปะทะนะครับแล้วก็อาจจะต้องไประวังเรื่องของความขัดแย้งที่ไปเกิดกับเรื่องลูกหลานเรื่องของบริวารลูกน้องเป็นเหตุให้ลูกน้องจะต้องออกอะไรแบบนี้นะครับอาจจะต้องระมัดระวังนะครับส่วนในช่วงปลายเดือนไอ้อาการเหล่านี้มันก็จะดูเบาบางลงไปนะครับส่วนในมุมที่ดีก็คือเดือนนี้ดาวเกตมาทับตัวก็จะดูมีเซนส์มีลางสังหรณ์มีฝันอะไรต่างๆแม่นนะครับมีเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดลจิตดลใจอะไรต่างๆกับคุณได้ดีนะครับส่วนถ้าไปเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเนี่ยก็ถือว่าในช่วงก่อนวันที่สี่มันอาจจะดูว่าการเงินอาจจะดูมีเกณฑ์กับการติดขัดนะครับต้องใช้เงินไปกับการเคลียร์หนี้สินอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวพอในช่วง สี่ถึงยี่สิบแปด อันนี้เป็นจังหวะที่ดีกับการเงินเลยนะครับมันมีโอกาสที่การเงินเข้ามาต่อเนื่องดีดีลธุรกิจอะไรก็จะเป็นธุรกิจระยะยาวต่างๆได้ดีนะครับแล้วก็ในช่วงครึ่งเดือนหลังไปเนี่ยนะครับเรื่องของการเจรจาการติดต่ออะไรต่างๆมันก็ดูง่ายขึ้นมันก็ดูเร็วขึ้นไม่ได้อืดไม่ได้ช้าแล้วนะครับส่วนในช่วงปลายเดือนอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่มันจะต้องใช้เพิ่มเยอะขึ้นหน่อยอาจจะต้องใช้ไปกับเรื่องสุขภาพอาจจะต้องใช้ไปกับการจัดการเรื่องของปัญหากับเรื่องลูกน้องบริวารคุณก็อาจจะต้องสแปร์เรื่องของค่าใช้จ่ายไว้ในช่วงปลายเดือนหน่อยนะครับส่วนถ้าไปเกี่ยวกับเรื่องของการงานก็ยังมีโอกาสกับการงานที่เข้ามาได้ดีนะการได้รับการสนับสนุนแรงต่างยังได้รับโอกาสได้ดีและข้อดีคือเดือนนี้ดาวการงานเดินปกติแล้วในช่วงครึ่งหลังของเดือนเนี่ยมันก็ทำให้งานที่เข้ามาก็เข้ามาได้ดีงานที่มันจะคืบหน้าไปมันก็เป็นไปตามจังหวะเวลาของมันได้ดีนะครับส่วนในเรื่องของลูกน้องบริวารในงานก็อาจจะมีเกณฑ์ที่จะมีปัญหากับลูกน้องออกมีปัญหาความขัดแย้งที่เกิดกับลูกน้องในช่วงหลังวันที่สิบเจ็ดไปอันนั้นก็ต้องไปบริหารจัดการให้ดีนะครับส่วนถ้าไปเกี่ยวกับเรื่องของความรักเนี่ย มันก็อาจจะอยู่ในอารมณ์ที่มันดูหลากหลายนะในช่วง ก่อนวันที่สี่คุณอาจจะรู้สึกว่าคู่ดูไม่ค่อยเป็นตัวเองมีความงี่เง่าขัดแย้งอะไรกับคุณแต่ว่าช่วง สี่ถึงยี่สิบแปด มันจะอารมณ์ต่างกันเลยก็คือเขาจะดูกลับมาเป็นตัวเองได้ดีการทำอะไรร่วมกับคุณก็จะมีส่วนร่วมช่วยเจรจาช่วยแก้ปัญหาอะไรต่างๆได้ดีถึงแม้จะมีความขัดขัดแต่ก็พยายามปรับเข้ากับปัญหาได้ดีจริงๆตัวคุณเองซะอีกที่ต้องระวังการทำอะไรที่มันดูมีความวู่วามมีความมุทะลุนะครับส่วนในช่วงปลายเดือนอาจจะมีเรื่องให้ต้องห่างกันแต่ถือว่าก็เป็นการห่างที่มีความเข้าใจและจริงๆเนี่ยคู่อาจจะเป็น คนที่มาเชื่อมเวลามีปัญหาความขัดแย้งระหว่างคุณกับลูกน้องลูกหลานบริวารที่คู่เขามาช่วยเป็นตัวกลางคอยเชื่อมได้เหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าไปเกี่ยวกับคนโสดเนี่ยจังหวะที่ดีมันคือช่วง สี่ถึงยี่สิบแปด คุณมีเกณฑ์กับการจะได้พบเจอคนที่เข้ามาแบบจริงจังตั้งใจมีคุณสมบัติที่ดีสามารถสานต่อความสัมพันธ์ในมุมที่ดีได้นะครับอย่างที่บอกไปไอ้การที่จะต้องระวังมันกลับจะต้องระวังความรู้สึกความคิดของตัวคุณเองซะมากกว่าที่แบบเวลาทำอะไรก็แบบเออใจเร็วใจใหญ่อะไรประมาณแบบนี้นะครับกล้าซะเหลือเกินอะไรประมาณนั้นส่วนถ้าไปมองเกี่ยวกับเรื่องของโชคลาภนะครับมันยังมีโอกาสกับการมีโชคมีลาภได้ดีสำหรับคุณแล้วก็มันอาจจะประกอบกับการไปเด่นกับเรื่องของการงานด้วยเพราะในเดือนนี้อย่างที่บอกดาวการงานมาเดินปกติและอยู่ในช่องโชคลาภมันก็ทำให้จังหวะกับการเข้ามาของการงานได้ดีอีกองค์ประกอบหนึ่งที่มีส่วนกระตุ้นกับการมีโชคลาภของคุณได้ดีในมุมที่เกี่ยวกับความเชื่อก็คือดาวเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาทับตัวคุณมันก็จะเป็นเดือนที่คุณฝันแม่นมีลางสังหรณ์อะไรได้ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไปเกี่ยวกับการเสี่ยงโชคจริงๆมันคือตัวเลขอะไรก็ได้เลยนะยิ่งถ้ามันไปสอดคล้องกับเลขที่คุณฝันเห็นเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรแบบนี้ก็เอามาเสี่ยงโชคได้แต่ถ้าไม่รู้จะเสี่ยงโชคกับอะไรอ่ะอาจจะเอาตัวเลขที่เกี่ยวกับตัวเลขที่ทำงานของคุณมาใช้กับการเสี่ยงโชคก็ได้รายละเอียดเป็นอย่างไรเราไปติดตามครับ สวัสดีครับพบกับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ในคลิปนี้นะครับเราจะมาพยากรณ์ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษกันว่าในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เนี่ยชาวลัคนาเมษจะมีโชคชะตาเป็นอย่างไรกันบ้างแล้วก็ต้องบอกกันเช่นเคยทุกๆต้นคลิปอันนี้เป็นการทำนายแบบรวมไม่ได้เป็นการทำนายเฉพาะบุคคลอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างผมคงต้องขออภัยไว้ณที่นี้เรามาเริ่มเลยครับ มาเริ่มที่ตัวตนของชาวลัคนาเมษนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นตัวตนชาวลัคนาเมษคือดาวอังคารนะครับซึ่งในเดือนนี้เนี่ยจริงๆดาวมีกำลังแข็งแรงดีนะเพราะว่าทั้งเดือนเลยเนี่ยนะครับดาวอังคารเนี่ยเขาอยู่ในบ้านของเขาเอง เวลาดาวอยู่ในบ้านตัวเองเนี่ยดาวมันได้ตำแหน่งที่เรียกว่าเกษตรนะครับซึ่งมันจะมีความเป็นตัวเองมีความมั่นอกมั่นใจอะไรต่างๆได้ดีเพียงแต่ว่าดาวอังคารมันไปอยู่ในบ้านตัวเองแต่มันดันไปอยู่ในบ้านตัวเองที่เป็นคำว่ามรณะนะครับเพราะฉะนั้นดาวตัวเองไปอยู่ในคำว่ามรณะอ่ะในมุมที่มันอาจจะต้องระวังคุณอาจจะต้องเจอเรื่องของการเปลี่ยนแปลงมันอาจจะเป็นจังหวะที่คุณจะต้องไปทำมีกิจกรรมไปทำอะไรในที่ไกลๆนะครับซึ่งในมุมที่ดีก็คือการไปทำอะไรในที่ไกลมันก็ยังดูมีโอกาสกับการได้ความมั่นคงนะครับกับสิ่งที่คุณไปทำได้ดีนะครับแต่จุดที่ต้องระวังคือดาวอังคารเวลาตกมรณะเนี่ยเขาเรียกว่ามันเป็นพินทุบาทมันมีเหตุให้ต้องระวังเรื่องของมีเหตุจะต้องร้อนใจเจอระวังเรื่องของความสูญเสียที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับซึ่งดาวอังคารมันเป็นดาวของความรุกรบความกล้าความมุทะลุความวู่วามเนี่ยนะครับเวลาดาวไปอยู่ในคำว่ามรณะมันเลยกลายเป็นว่าจังหวะนี้คุณต้องระวัง การทำอะไรที่ดูมีความวู่วาม ความมุทะลุนะครับ ความพร้อมบวก พร้อมปะทะเนี่ยมันอาจจะก่อให้เกิดความเสียหายกับคุณนะครับ เวลาทำอะไรมันอาจจะเผลอกับการกระตุ้นให้คุณเนี่ยถูกรู้สึกเหมือนกับการแบบเอ่อทำอะไรเน้นเอาสะใจอ่ะ อันนี้อันนี้ อธิบายแบบตรงๆเลยนะว่ามันเป็นจังหวะที่ต้องระวังนะครับ ถึงแม้ดาวมันจะแข็งแรง มันก็ ส่งผลให้คุณมั่นด้วยกับสิ่งที่คุณทำนะครับคราวนี้การโคจรของดวงดาวนะครับ ก่อนวันที่สี่เนี่ยดาวศุกร์กับดาวพุธเขาสลับบ้านกัน เป็นอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าปัตตนิที่แปลว่าคนรัก สลับบ้านกับคำว่าอริ มันก็อาจจะมีปัญหาขัดขัดกันอยู่กับคู่ คุณอาจจะรู้สึกคู่ดูมีความงี่เง่าอะไรต่างๆนะครับไม่ค่อยยอมกัน ซึ่งจริงๆเนี่ยตัวคุณเองก็เวลาทำอะไรก็อาจจะใช้อารมณ์เน้นสะใจด้วยเหมือนกัน อันนี้ก็ถือว่าเป็นส่วนที่ต้องระวังในส่วนที่เราระวังได้แล้วกันนะครับ ก็คือระวังในส่วนของตัวเราเองนะครับ ส่วนพอวันที่สี่ดาวศุกร์ก็จะย้ายไป ซึ่งดาวศุกร์ย้ายไปเนี่ยเขาออกจากคำว่าอริ ไอเรื่องความขัดแย้งกับคู่มันก็ลดลงไปนะครับ ดาวศุกร์ที่เป็นดาวการเงิน พอไม่ได้อยู่ในคำว่าอริ การติดขัดกับเรื่องการเงินมันก็หมดไป ดาวศุกร์ไปอยู่ในบ้านตัวเองแข็งแรงนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยส่งผลให้ศักยภาพของคู่กลับมาดีนะครับ การทำอะไรร่วมกันดี เพราะดาวศุกร์ไปอยู่ตรงนี้พอแข็งแรงเนี่ยเจอกับดาวพุธที่เป็นดาวคู่ธาตุน้ำกัน มันก็จะช่วยกับการปรับแรงต่าง ดาวพุธมาจากคำว่าอริ ถึงแม้จะยังมีความขัดขัดกัน แต่ก็พยายามกับการช่วยกันแก้ปัญหานะครับ ดาวศุกร์เจอเจอกับดาวพุธเสริมดาวพุธ ซึ่งดาวพุธตำแหน่งนี้ก็เด่นอยู่แล้ว ได้ตำแหน่งอุจจาภิมุข และดาวพุธมาจากคำว่าสหัชชะ การขายการเจรจาอะไรต่างๆนะครับ เพราะฉะนั้นคู่ก็จะมีส่วนต่อการมาช่วยร่วมเจรจาติดต่อขายอะไรต่างๆ ได้ดีขึ้นความขัดแย้งกับคู่ก็ไม่ค่อยเกิดนะครับ ส่วนพอวันที่เก้าดาวเกตย้าย ดาวเกตย้ายมาทับตัว ดาวเกตเรามองเป็นเกี่ยวกับเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็แน่นอนครับ มันก็อาจจะกระตุ้นกับการมีเซนส์มีลางสังหรณ์ฝันแม่นอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นในจังหวะนี้เวลาคุณไปทำอะไรและรู้สึกไม่ดี ว่ารู้สึกว่ามันมีอะไรมากระตุ้นว่าให้ต้องระวัง อันนี้ก็อาจจะเชื่อเซนส์ก็ได้ เพราะว่าเวลาดาวตัวเองไปอยู่ในคำว่ามรณะมันต้องระวังเรื่องของความสูญเสียที่จะเกิดขึ้นอยู่แล้วนะครับ แต่การที่มีดาวเกตมากระตุ้นเตือนการมีเซนส์แรงต่างมันก็ใช้เป็นองค์ประกอบกับการตัดสินใจได้นะครับ ส่วนดาวเกตมาดาวเกตไปอยู่ช่องไหนกระตุ้นช่องนั้นนอกจากมองเรื่องเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดาวเกตก็จะมากระตุ้นความเป็นตัวเองของคุณชัดขึ้น ซึ่งมันก็อาจจะกระตุ้นความมุทะลุของคุณที่มันเพิ่มขึ้นด้วยเหมือนกัน ซึ่งจริงๆจังหวะที่มันจะต้องระวังก็คือวันที่สิบเจ็ดเดี๋ยวดาวอาทิตย์เขาย้ายมานะครับดาวอาทิตย์จะอยู่ตรงนี้ไปเดือนหนึ่งแหละแต่ว่าช่วงที่เขาจะต้องเจอกับดาวอังคารแค่ดาวอาทิตย์กับดาวอังคารเนี่ยก็คือ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ แปด เพราะฉะนั้นอาทิตย์กับอังคารมันเป็นดาวคู่ศัตรูกันนะครับเวลาเจอกันมันต้องระวังเรื่องของการปะทะกระแทกแตกหักนะครับอุบัติเหตุขัดแย้งนะครับดาวอาทิตย์มาจากคำว่าปุตตะนะปุตตะถ้าแปลเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวคุณก็อาจจะเป็นการทำอะไรที่มันติดประมาทเลินเล่อเล่นแบบเด็กๆแล้วอาจจะเป็นเหตุให้คุณเจอกับเรื่องของความสูญเสียอันนี้ก็ต้องระวังในส่วนของตัวคุณเองนะครับส่วนดาวอาทิตย์ที่ทำหน้าที่เป็นคำว่าปุตตะอาจจะแปลเป็นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องลูกหลานบริวารอะไรต่างๆถ้าเป็นเรื่องลูกหลานลูกหลานอาจจะอยากขอไปในที่ไหนไกลๆแต่ว่าคุณไม่เห็นด้วยก็อาจจะมีเรื่องของความขัดแย้งนะครับปุตตะแปลเป็นเรื่องลูกน้องบริวารนะครับมีปัญหาขัดแย้งกันเป็นเหตุให้ลูกน้องบริวารออกนะครับก็มีเกณฑ์ที่จะ ต้องระวังในเรื่องนั้นนะครับหรืออีกลักษณะหนึ่งก็คือลูกหลานบริวารอาจจะมีเกณฑ์กับการที่จะป่วยที่เกิดขึ้นได้เพราะว่าดาวอังคารเขาเป็นเจ้าของบ้านเขาแข็งแรงนะครับแต่ดาวอาทิตย์ไปเจอเนี่ยดาวอาทิตย์มันก็จะโดนเจ้าของบ้านทำร้ายเพราะฉะนั้นมันก็จะทำให้ลูกหลานมีเกณฑ์กับการที่จะป่วยที่เกิดขึ้นได้นะครับส่วนพอวันที่ ยี่สิบแปด ดาวศุกร์ก็ย้ายนะครับดาวศุกร์ย้ายมาเนี่ยอาจจะดูลดศักยภาพของคู่ของคุณเพราะดาวเขาไม่ได้แข็งแรงอยู่ในบ้านตัวเองแล้วดาวไปอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองดาวได้ตำแหน่งปรเกษตรอาจจะดูอ่อนลงนะครับแต่อย่างน้อยมันก็ยังมีมุมดีอยู่บ้างคือดาวศุกร์ไปอยู่ในมรณะคู่อาจจะต้องไกลจะต้องห่างกันในช่วงนี้หรือบางทีอาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นเพราะดาวศุกร์เป็นดาวการเงินนะครับแต่ว่าดาวศุกร์ไปอยู่ตรงนี้เนี่ยเขาไปเป็นตัวกลางระหว่างดาวอังคารกับดาวอาทิตย์นะครับมันทำให้ไม่ได้มีเฉพาะแค่คู่ศัตรูและมีดาวศุกร์ที่เป็นคู่มิตรกับดาวอังคารดาวศุกร์ที่เป็นคู่สมพลกับดาวอาทิตย์นะครับเพราะฉะนั้นบางทีไอ้ปัญหาความขัดแย้งระหว่างคุณกับลูกน้องคุณกับลูกหลานเนี่ยอาจจะมีคู่ที่ไปเป็นตัวกลางที่คอยช่วยลดความขัดแย้งตรงจุดนั้นก็ได้หรือในจังหวะนั้นคู่ก็จะมีส่วนต่อการมาช่วยดูแลสุขภาพทั้งในส่วนของคุณในส่วนของลูกหลานที่มาคอยช่วยเหลือดูแลกับเรื่องสุขภาพ มาดูในเรื่องการเงินของชาวลัคนาเมษนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของการเงินคือดาวศุกร์นะครับซึ่งในเดือนนี้เนี่ยช่วง ก่อนวันที่ เก้า การมีดาวเกตมากระตุ้นอยู่ในเรื่องการเงินซึ่งตั้งแต่เมื่อเดือนที่แล้วแล้วมันก็ดูมีความปั่นป่วนกับเรื่องของการเงินอยู่แล้วนะครับไม่ได้มีความนิ่งๆเพียงแต่ว่าในช่วงต้นเดือนเนี่ยก่อนวันที่สี่ที่ดาวการเงินของคุณเนี่ยไปอยู่ในภพเรือนที่ชื่อวาริลักษณะของความวุ่นวายมันอาจจะเป็นการวุ่นวายกับการมีปัญหามีการสะดุดติดขัดกับเรื่องของการเงินเพราะเวลาดาวการเงินไปอยู่ในคำว่าอริมันแปลว่าการเงินอาจจะมีเกณฑ์กับการสะดุดติดขัดนะครับมีเรื่องของการจะต้องเจอการตรวจสอบหรืออาจจะมีเรื่องกับการที่ได้เงินมาก็จะต้องใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องของหนี้สินอะไรต่างๆนะครับซึ่งจริงๆดาวศุกร์ตำแหน่งนี้เขาอ่อนกำลังนะเขาได้ตำแหน่งที่เรียกว่านิดนะครับมันแปลว่าอ่อนด้อยแต่ด้วยการที่ดาวเนี่ยเขาไปสลับบ้านกับดาวพุธแล้วเวลา มันเป็นเงื่อนไขพิเศษสำหรับคนราศีเมษลัคนาเมษเนี่ยนะครับเวลาดาวศุกร์อยู่ในภพอริเนี่ยเขาเรียกว่าได้อุดมเกณฑ์มันก็เลยไม่ได้อ่อนไม่ได้แย่เพราะฉะนั้นช่องทางการเงินอาจจะเจอการตรวจสอบแต่ถ้าจะมองว่าช่องทางการเงินที่มาจากเรื่องค่าเช่าเรื่องภาษีเรื่องดอกเบี้ยอะไรต่างๆเนี่ยนะครับก็ยังมีเกณฑ์กับช่องทางการเข้าของการเงินได้อยู่เพียงแต่ว่าได้มามันอาจจะต้องใช้ไปกับการแก้ปัญหานะครับส่วนพอวันที่สี่ดาวการเงินย้ายไปอยู่ในบ้านตัวเองแต่ไปอยู่ในบ้านตัวเองที่ชื่อว่าปัตตนิประเด็นแรกก่อนพอดาวมันไปแข็งแรงได้ตำแหน่งเกษตรมันส่งผลดีกับเรื่องการเงินที่เข้ามาแล้วว่าจังหวะนี้ถ้าจะมีเงินอะไรเข้ามามันจะเป็นเงินที่มันเป็นแบบได้แน่ๆในจังหวะนี้นะครับเขานัดจ่ายก็จะได้รับแน่ๆหรือถ้าเกิดมีการดิวธุรกิจอะไรต่างๆได้เนี่ยมันก็จะเป็นธุรกิจที่มันเป็นระยะยาวนะครับอาจจะมีเรื่องของการที่อยากจะมีคนมาชวนคุณร่วมธุรกิจมาขอร่วมเป็นหุ้นส่วนในธุรกิจกับคุณก็ได้เพราะดาวการเงินมันไปอยู่ในคำว่าปัตตนินะครับอีกมุมหนึ่งก็คือสำหรับคนมีคู่นะครับบางทีเนี่ยก็อาจจะเป็นจังหวะที่คู่เองเนี่ยมาช่วยมาร่วมอะไรแล้วก็อาจจะนำพาช่องทางของการเงินกับเรื่องของธุรกิจ มาให้คุณได้ดีด้วยนะครับคราวนี้ดาวศุกร์มาอยู่ตรงนี้ข้อดีคือพอมันเสริมดาวพุธซึ่งดาวพุธเป็นอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าอริการจัดการอะไรการเงินที่ไปเกี่ยวกับเรื่องค่าเช่าดอกเบี้ยการต่อรองเรื่องของปัญหาอะไรต่างๆก็อยู่ในมุมที่ดีขึ้นดาวพุธมาจากคำว่าสหัชชะซึ่งเด่นอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นการเจรจาการขายการติดต่ออะไรต่างๆกับเรื่องของการเงินก็ทำได้ดีขึ้นด้วยนะครับ และดาวศุกร์เวลาดาวศุกร์ไปแข็งแรงอยู่ในบ้านตัวเองได้ตำแหน่งเกษตรเนี่ยมันทำให้ดาวอาทิตย์ที่ได้ตำแหน่งนิจอยู่ในฟื้นที่เขาเรียกว่าเป็นนิจจพังคะเพราะฉะนั้นดาวอาทิตย์มาจากคำว่าปุตตะก็อาจจะหมายถึงช่องทางเสริมอะไรที่เกี่ยวกับการเงินก็มีโอกาสกับการได้เข้ามาด้วยเหมือนกันนะครับในจังหวะนี้คราวนี้พอวันที่เก้าดาวเกตก็ย้ายนะครับอาจจะไม่ได้กระตุ้นความปั่นป่วนอะไรกับเรื่องการเงินมากนักแล้วหรืออาจจะไม่ได้ดูมีความหลากหลายกับช่องทางการเงินที่จะเข้ามาแต่อย่างน้อยการเงินที่ยังแข็งแรงมันก็ยังมีโอกาสกับการเข้ามาต่อเนื่องกับเรื่องของการเงินอยู่นะครับพอวันที่สิบเจ็ดดาวอาทิตย์ย้ายไปก็อาจจะไม่ได้สัมพันธ์กับช่องทางการเงินที่เสริมเข้ามามากนักแล้วนะครับและพอปลายเดือนวันที่ยี่สิบแปดดาวการเงินก็ย้ายไปอยู่ในคำว่ามรณะแน่นอนการเงินไปตกมรณะมันเป็นช่วงที่มีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่มันอาจจะเกิดขึ้นเยอะแถมดาวการเงินไปอยู่ตำแหน่งนี้ไปอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองดาวได้ตำแหน่งปรเกษตรนะครับซึ่งเวลาดาวอยู่ในบ้านตัวเองจะเป็นของเราเวลาไปอยู่ตรงข้ามบ้านตัวเองมันจะต้องไปเกี่ยวกับคนอื่นเพราะฉะนั้นจังหวะนั้นมันอาจจะมีเกณฑ์กับการจะต้องใช้จ่ายเงินไปนะครับนอกจากใช้กับตัวเองนะครับเพราะดาวไปสัมพันธ์กับดาวอังคารที่เป็นดาวตัวเองแต่ก็มีเกณฑ์กับการจะต้องใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องของคนอื่นด้วยเหมือนกันเพราะดาวมันได้ตำแหน่งปรเกษตรนะครับอาจจะเป็นจังหวะที่คุณจะต้องใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องการดูแล สุขภาพลูกหลานก็ได้เพราะดาวศุกร์ก็ไปสัมพันธ์กับดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวปุตตะเรื่องลูกหลานบริวารนะครับดาวศุกร์ไปสัมพันธ์กับดาวอังคารที่เป็นคำว่ามรณะใช้ไปกับเรื่องของสุขภาพหรือจังหวะนี้ก็อาจจะมีเกณฑ์ที่จะต้องใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องของการแก้ปัญหากับเรื่องลูกน้องบริวารที่ออกที่หายากอะไรเงี้ยนะครับก็อาจจะมีเรื่องของการใช้จ่ายเยอะหน่อยในช่วงหลังวันที่ ยี่สิบแปด คุณก็อาจจะสแปร์กับการเงินไว้ในช่วงปลายเดือนด้วยนะครับส่วนในมุมที่ดีก็คือเดี๋ยวตั้งแต่วันที่ สิบแปด ไปเนี่ยดาวพุธที่เป็นดาวการเจรจาการขายการติดต่อเขาจะหยุดเดินถอยหลังเพราะฉะนั้นการจะขายจะเจรจาจะจะติดต่ออะไรต่างๆเนี่ยมันก็มีโอกาสกับการติดต่อได้ดีขายได้ดีไม่ต้องรอไม่ต้องนานไม่ต้องอืดอื้อมากแล้วนะครับ มาดูในเรื่องการงานของชาวลัคนาเมษนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเรื่องการงานคือดาวเสาร์นะครับซึ่งดาวเนี่ยไปอยู่ในคำว่าลาภะแน่นอนมันส่งผลดีกับการที่จะมีโอกาสกับการได้งานเข้ามาถึงแม้ว่าในช่วงต้นเดือนเรื่องของเงินที่ได้มันอาจจะดูสะดุดติดขัดได้เงินเป็นอะไรที่มันดูย่อยหน่อยนะครับแต่ว่างานเนี่ยยังมีเข้ามาได้ดีเพียงแต่ว่าก่อนวันที่สิบหกเนี่ยดาวเสาร์ดาวการงานเนี่ยเขายังเดินถอยหลังอยู่เพราะฉะนั้นการเข้ามาของการงานก็อาจจะดูมีเข้ามาแบบช้าๆหรือบางทีความสำเร็จลุล่วงกับเรื่องของการงานมันก็อาจจะดูมีความอืดมีความล่าช้าเพราะฉะนั้นในมุมที่ดีก็คือเดี๋ยวพอตั้งแต่วันที่สิบหกไปดาวการงานกลับมาเดินปกติการจะเข้ามาของการงานก็เข้ามาในมุมปกติไม่ได้ต้องรอไม่ได้ล่าช้าการความคืบหน้ากับเรื่องของการงานก็คืบหน้าได้ปกติสำเร็จตามที่มันควรจะเป็นนะครับซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีส่วนการที่ดาวพฤหัสนะครับเป็นดาวอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าสุภะมาได้ตำแหน่งอุดได้ตำแหน่งปทุมเกณฑ์เนี่ยยังไงคุณก็ยังมีแนวโน้มกับการได้รับการผลักดันได้รับการโปรโมทได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่ในมุมที่ดีอยู่แล้วถึงแม้ว่าเดี๋ยวเดือนนี้ตั้งแต่วันที่แปดไปเนี่ยดาวพฤหัสอาจจะเดินถอยหลังนะครับซึ่งจริงๆอาจจะมองว่าการโปรโมทการอะไรอาจจะดูต้องรอบ้างแต่ว่ามันก็ไม่ได้ส่งผลเสียอะไรมากมายนักเพราะมันยังอยู่ในเขาเรียกว่ายังอยู่ในองศาที่ดีการเดินมันไม่ได้ช้ามากไปนะครับก็ยังถือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ยังให้การสนับสนุนได้ดีนะครับซึ่งจังหวะที่ดีเพิ่มขึ้นอีกก็คือในช่วงวันที่สี่ถึงวันที่ยี่สิบแปดเพราะว่าจังหวะนั้นเนี่ยดาวการเงินเนี่ยมันไปแข็งแรงดีนะครับนั่นหมายความว่าถ้าเกิดใครที่แบบหางานเนี่ยนะครับจังหวะนั้นเวลาคุณได้งานคุณจะเหมือนกับมีโอกาสกับการเรียกผลตอบแทนที่ดีได้ด้วยโดยเฉพาะยิ่งพอหลังวันที่สิบหกที่ดาวการงานเดินปกติโอกาสกับการจะได้งานของคนที่ว่างงานเนี่ยก็ยิ่งมีความชัดเจนมากขึ้นซึ่งก็ถือว่าเป็นมุมอะไรที่มันดูดีกับเรื่องของการงานที่ไปสัมพันธ์กับการเงินนะครับแต่จุดที่อาจจะต้องระวังก็คือ ในช่วงวันที่ สิบเจ็ด ไปโดยเฉพาะ สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด ดาวอาทิตย์ที่ทำหน้าที่เป็นอะไรที่เกี่ยวกับคำว่าปุตตะซึ่งหมายถึงเรื่องลูกน้องบริวารเนี่ยดาวไปอยู่ในคำว่ามรณะมันอาจจะเจอการเปลี่ยนแปลงที่เกิดกับเรื่องลูกน้องบริวารลูกน้องอยากจะออกลูกน้องลาอะไรต่างๆเนี่ยนะครับและด้วยความที่ดาวมันไปสัมพันธ์กับดาวตัวคุณมันอาจจะกระตุ้นอารมณ์ของคุณให้มันเกิดความขัดแย้งกับเรื่องลูกน้องที่มันเกิดได้มากหน่อยนะครับซึ่งอย่างที่บอกตั้งแต่ต้นแล้วว่าเดือนนี้คุณยังต้องระวังอารมณ์ของตัวเองเพราะฉะนั้นคุณก็จะต้องควบคุมอารมณ์และก็บริหารตามเหตุตามผลให้ดีข้อดีคือดาวพฤหัสมันยังแข็งแรงนะเพียงแต่ว่าเวลาคุณทำอะไรบางทีคุณอาจจะเผลอกับการเอาสะใจเข้าไว้ก็ต้องระวังกับปัญหากับเรื่องลูกน้องบริวารนะครับแต่พอ ยี่สิบแปด ไปดาวศุกร์ที่มาร่วมเนี่ยบางทีถ้าเกิดใครที่ทำงานมีคู่มาร่วมในงานในธุรกิจกิจการคุณเนี่ยคุณอาจจะเอาคู่มาเป็นคนคอยช่วยจัดการบริหารเรื่องลูกน้องบริวารก็ได้ก็อาจจะเป็นตัวกลางที่เขามาคอยประสานไม่ให้เกิดปัญหาไม่ค่อยเกิดความขัดแย้งกัน มาดูในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีเมษนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องความรักคือดาวศุกร์เนี่ยแหละครับในเดือนนี้นะครับการมีช่วงก่อนวันที่สี่ที่ดาวความรักไปอยู่ในภพอริและดาวอริมาอยู่ในช่องความรักทั้งเดือนเนี่ยมันก็อาจจะกระตุ้นกับการขัดแย้งกันได้ง่ายนะครับเพราะอริแปลว่าปัญหาอุปสรรคความขัดแย้งอยู่แล้วนะครับดาวศุกร์เองเนี่ยเวลาไปอยู่ตรงนี้อย่างที่บอกนะครับว่าเขายังได้อุดมเกณฑ์ถึงแม้มันจะดูว่าอ่อนก็ตามเพียงแต่ว่าสำหรับมุมมองของคุณคุณก็อาจจะรู้สึกว่าเขาไม่ค่อยเป็นตัวเองเขาดูมีความงี่เง่าและทำอะไรก็จะดูขัดแย้งกับคุณตลอดนะครับก็ย้ำว่าอย่าลืมว่าตัวคุณเองก็ทำอะไรก็เน้นกับการใช้อารมณ์สะใจเหมือนกันก็ต้องระมัดระวังนะครับ ส่วนพอวันที่สี่ดาวศุกร์ย้ายไปอยู่ในบ้านตัวเองออกจากคำว่าอริข้อดีคือเรื่องของความรักมันไม่ค่อยขัดแย้งกันแล้วถึงแม้ดาวมันจะไปเจอดาวพุธที่เป็นดาวคำว่าอริที่หมายถึงความขัดแย้งอาจจะยังมีอะไรที่ขัดขัดกันบ้างแต่พอดาวศุกร์กับดาวพุธสัมพันธ์กันมันเป็นดาวคู่ธาตุน้ำนะครับและดาวศุกร์แข็งแรงคุณจะเริ่มรู้สึกว่าเขากลับมามีศักยภาพดีเหมือนเดิมเขาเป็นตัวของเขาเองนะครับและถึงแม้จะมีปัญหากันก็จะพยายามปรับกับการจัดการอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องปัญหาได้ดีเพราะเป็นคู่ธาตุน้ำกันดาวพุธเป็นดาวเรื่องคำว่าสหัชชะด้วยการจะต้องออกงานการจะไปเจรจาไปติดต่ออะไรต่างๆก็มีส่วนต่อการช่วยส่งเสริมกับตัวคุณให้เจรจาขายติดต่ออะไรต่างๆได้ดีดาวศุกร์ไปสัมพันธ์กับดาวอาทิตย์ทำให้ดาวอาทิตย์ฟื้นกำลังก็มีส่วนต่อการช่วยให้ไอเดียความคิดสร้างสรรค์หรือสร้างความสดใสให้กับคุณได้ดีขึ้นมานะครับส่วนพอวันที่เก้าดาวเกตย้ายนะครับวันที่ สิบเจ็ด ดาวอาทิตย์ย้ายนะครับไอ้เรื่องของความสดใสที่จะเกิดขึ้นกับความรักก็อาจจะลดลงไปนะครับและพอปลายเดือนดาวศุกร์ดาวความรักก็ย้ายไปอยู่ในภพมรณะจริงๆเวลาดาวคู่ไปตกภพมรณะนะครับอาจจะเป็นจังหวะที่เขาอาจจะต้องไกลห่างจากคุณก็ได้ไปทำอะไรในที่ไกลแต่ในมุมที่ดีคือดาวเนี่ยมันไปเป็นคู่มิตรกับดาวคำว่ามรณะที่แปลว่าไกลแปลว่าถึงแม้มันจะห่างมันจะไกลกันเขาก็มันดูมีความเข้าอกเข้าใจกันดีเพราะมันเป็นดาวคู่มิตรกันนะครับแต่คุณอาจจะรู้สึกว่าศักยภาพของคู่ของคุณเนี่ยเขาดูอ่อนลงด้อยลงกว่า กว่าเดิมเพราะดาวมันไปอ่อนกำลังไปไปเป็นประนะครับแต่ในมุมที่ดีเนี่ยมันกลับกลายเป็นว่าไอ้เรื่องที่คุณจะต้องเจอความขัดแย้งกับเรื่องลูกน้องบริวารระวังเรื่องการทำอะไรประมาทเลินเล่อของตัวเองเนี่ยนะครับพอดาวศุกร์ย้ายไปพอไปเป็นตัวกลางมันก็ลดเรื่องของความพร้อมบวกพร้อมปะทะของคุณลงไปมันเหมือนกับพอมีคู่มาคอยปรับคอยอะไรต่างๆกับคุณนะครับก็ช่วยลดความอารมณ์บวกของคุณลงไปหรือเป็นคนที่คอยประสานเวลาที่คุณมีปัญหาความขัดแย้งกับเรื่องลูกหลานเรื่องลูกน้องบริวารก็มีส่วนกับการมาช่วยส่งเสริมคุณได้ดีคราวนี้ถ้าไปเกี่ยวกับเรื่องของคนโสดนะครับ ในช่วงก่อนวันที่สี่อาจจะไม่ใช่จังหวะที่ดีเพราะคนที่เข้ามาสัมพันธ์อาจจะดูรู้สึกว่ามันเข้ากับคุณยากขัดกันนะครับช่วงที่ดีเลยคือ สี่ถึงยี่สิบแปด ที่ดาวเนี่ยแข็งแรงนะครับถึงแม้ดาวศุกร์ที่จะมาเล็งตรงนี้มันจะเป็นพินทุบาทมันจะมีเรื่องให้ต้องร้อนใจก็ตามแต่อย่างน้อยอ่ะมันอาจจะเป็นเพราะความคาดหวังของคุณที่ไปคาดหวังกับคนที่เขาเข้ามานะครับแต่ว่ามันก็มีแนวโน้มกับการที่จะสานต่อความสัมพันธ์อะไรที่มันเป็นระยะยาวได้นะครับแต่พอ ยี่สิบแปด ไปเนี่ยมันอาจจะเป็นจังหวะที่ก็ไม่ใช่ส่งผลดีกับเรื่องของความรักมันเป็นความสัมพันธ์ที่พร้อมจะเกิดการเปลี่ยนแปลงมันดูมีความไม่ค่อยแน่นอนไม่ค่อยมั่นคงกับคนที่เข้ามาสัมพันธ์กับคุณ มาดูในเรื่องโชคลาภความสำเร็จของชาวลัคนาราศีเมษนะครับดาวที่ทำหน้าที่เป็นเจ้าของเรื่องโชคลาภคือราหูนะครับซึ่งเขาก็แข็งแรงอยู่ในบ้านตัวเองเพราะฉะนั้นจริงๆดาวโชคลาภยังแข็งแรงนั่นหมายความว่าถ้าคุณทำอะไรคุณยังมีเกณฑ์กับการเกิดความสำเร็จเกิดลาภผลต่างๆได้เพียงแต่ว่าไอ้เรื่องที่คุณจะต้องระวังก็คือความมุทะลุความบุ่มบามของตัวเองเนี่ยมันไปสร้างอาจจะไปทำอะไรให้มันเกิดผลเสียอยู่ได้เหมือนกันอันนั้นก็เป็นมุมที่ต้องระวังแต่ความสำเร็จมันยังมีเกณฑ์กับการที่จะเกิดได้ดีนะครับแล้วก็การมีดาวเสาร์ที่เป็นเรื่องของการงานที่เป็นคู่มิตรมาอยู่ในเรื่องโชคลาภมันก็ค่อนข้างส่งผลเด่นชัดกับโอกาสกับโชคลาภทางการงานที่จะได้เข้ามายิ่งเดี๋ยวพอดาวเสาร์เดินปกติตั้งแต่ สิบหก ไปมันก็ทำให้โอกาสกับการได้งานความสำเร็จกับเรื่องของการงานโชคลาภกับการงานก็ดูโดดเด่นขึ้นมานะครับมีโอกาสได้ดีเลยนะครับส่วนอีกองค์ประกอบหนึ่งถ้าจะไปเกี่ยวกับมุมความเชื่อก็เดี๋ยวพอวันที่เก้าเนี่ย ดาวเกตย้ายมาทับตัว เวลาดาวเกตย้ายมาทับตัวนะครับ ถ้ามองในมุมความเชื่อก็จะเป็นจังหวะที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาสัมพันธ์กับคุณได้ดี กระตุ้นดลจิตดลใจอะไรต่างๆได้ดี ฝันแม่นนะครับมีลางสังหรณ์อะไรต่างๆได้ดี เพราะฉะนั้นก็อาจจะใช้เป็นองค์ประกอบที่เอาไปใช้กับการทำอะไรให้เกิดความสำเร็จได้เหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าไปเกี่ยวกับการเสี่ยงโชค เวลาดาวโชคลาภแข็งแรงอยู่ในบ้านตัวเองเนี่ย คุณจะหยิบจะจับอะไรก็ได้นะนะครับ เหมือนกับมันมีเกณฑ์กับการจะหยิบจับได้ถูกยิ่งโดยเฉพาะพอวันที่เก้าไปดาวเกตมากระตุ้นเนี่ยมันเหมือนกับถ้ายิ่งคุณฝันเห็นอะไรต่างๆเนี่ยมีอะไรมากระตุ้นเนี่ยอันเนี้ยยิ่งมีโอกาสกับการฝันแม่นนะครับ วิเคราะห์ตัวเลขได้ดีอะไรประมาณแบบนั้นนะครับแต่ถ้าเกิดคุณไม่รู้จะเสี่ยงโชคกับอะไรจริงๆมันอะไรก็ได้นะคุณอาจจะเอาตัวเลขเกี่ยวกับตัวเลขงานมาใช้กับการเสี่ยงโชคก็ได้นะครับ มีโอกาสกับการมีโชคได้ดีต่อเนื่องนะสำหรับคนลัคนาเมษ และนี่ก็คือการทำนายทายทักดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษในแบบสไตล์ของผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ถ้าคิดว่ามีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยแล้วพบกับผมใหม่กับผมอาจารย์อู๋รู้ฟ้าพยากรณ์ขอบคุณครับ